อ่ะสวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ พาพี่น้องมาชม การดึงครับ ดึงรถเกี่ยวข้าวครับผมติดลมนะครับ ที่อุดรครับผม งานนี้ จะใช้ครับผม จะใช้คนดึงนะครับ ใช้คนดึงนะครับ อ้าว เฮ้ยเล่เฮ้ย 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 <laughs> อันนี้มาช่วยครับ โอ้ยมันขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วมาเลย มาเลยขึ้นแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยเดินมา
<laughs> ถอยหลังเลยมาเดียว
ล้างก่อนล้างก่อน
ลองหน้าลองหน้าอีกทีหนึ่งนะ เอาเอาลอกออก
ฮะ
เอาลอกออกเดี๋ยวเอาตัวนี้ดึงตื้อขึ้นมาไม่ต้องไปดึงลอกแล้ว
แกะเลยแกะเลยงั้นนะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ดึงขึ้น
แกะหมดเลยนะ
อืม นี่แหละเอาคนดึงเอาครับ
นี่แหละคนดึงแล้วครับ
อืม
แรงแรงมากกว่าแมคโครไหม
เฮ้ย
<laughs> แรงมากครับ
ไม่ให้ ต้นไม้อ่ะ
อ่า
โอ้โหบอกให้แกะลอกแล้วจะไปแกะไอ้ที่เขาดึง
แกะรถเนี่ย
โอ้โห
ส่วนใหญ่เราก็จะเห็น
แล้วบอกว่าให้แกะลอกเดี๋ยวไปแกะรถเดียวเออตายเลยกู
รถแบ็คโฮมาดึง อืม
มานี่
เอา ค่อยๆไม่ต้องรีบ
ลืมแล้วนะ ลืมแล้ว
วันนี้นะครับเบอร์เลยนะครับ ไปกินกาแฟมาหรือเปล่า เฮ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันมองล้อไม่เห็นด้วยเมื่อคืนนะว่าพี่เหล็กฟรีอะ ยังไม่
ทีมสามัคคีครับ แล้วว่าขุดดินออกจากแท็กนะครับให้หมดเลย หมดเลยครับ <laughs> สุดยอดครับ อันพุ่นออกอันพุ่นขึ้นไป ของเสียแท่นนะ เรียบร้อยแล้ว วันนี้มีติดอยู่สองที่ครับ เสียแทนไปดึงอยู่คันหนึ่งขึ้นแล้วครับ ตรงนี้ติดสองคันพอดีเรามาไม่ทันครับอีกคันหนึ่ง ก็ใช้คนดึงขึ้นก่อนครับ
ใส่ได้หรือพ่อดูพ่อถือมันรู้มันเลยเธอ
<laughs> คนดึงครับ ขึ้นแล้วครับ อืม
มึงนู่แล้วมันมีถอดใบแท็ก
เอาออกแล้วครับ ไปแล้วครับ จวดนะครับ <laughs> ไม่รอกูเลยเดี๋ยว <laughs> กันเดี๋ยว <laughs> ขึ้นได้ไม่รอกูเลยวะเนี่ย
มันลงทุกอย่างเลย มันไปแล้วโซ่มันก็ไม่สวยมาเอาเลยเนี่ย
อ่า <laughs>
เฮ้ย มึงไม่มาเอาโซ่กูมั่งไง ไม่ใช้กูทิ้งเนี่ย เออลอกเลิกทิ้งให้หมดไม่ต้องใช้
อ๋อ
มันทิ้งกูหมดเลยโอ้โห
ไงกบบ้าหือนี่แม่
มันมีหรอกกบ ก็ปลูก
บ่มีหรอก
เนี่ย
ใช้กบปีนี้บ่ได้สูงไม่ค่อยจะว่า
แกะทีละตอนละตอนวะไม่ไหว
กบอึดเดี๋ยวพ่อ
เฮ้ยเก็บรองเท้ามาด้วยเด้อ
พี่บ่มีวะเนาะ
แก้วไป
โอ้เก็บเข้ากันดิ
เดินมานี่เลยเดินมานี่เลย
ไอ้กายได้เก็บแล้วก็เราดึงขึ้นรถเลยเจ๊เล็กอ่ะ
เออคู่ไม่กี่ตังค์หรอก ทิ้งแม่งให้หมด เลยอ่ะ ใช้ใช้หนเดียวไง
เอาหนเดียวพอคุย ไอ้เอาไอ้เจ้า
อืม
โอ้โห
อืม
กันแห้งมานี่รถไถก็ไถบ่เข้าเลยครับนี่
ดินแถวเนี่ย
ครับ
อ๋อแก่นแห้งบ่
แก่นเป็นเป็นห้ามแก่นไถบ่ไปเลย
อืม
เอาช่วยหน่อยโว้ย
ยามแก่นก็แก่นคักบ่
แก่นเลยเหรอครับ
พวกแก่ได้กินข้าวแล้วข้ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย บอกเขา บอกเขาตั้งไฟต้ม
เฮ้ย
วิ่งช่วงน้ำช่วย สามคน เลยเดียวนะ โอ้ขายเกี่ยวข้าวเสร็จก็คืนปิดน้ำอีกแล้ว
<laughs>
เอาปูนเอาไว้กันน้ำข้าวไปกันแก ไปใจก็ไม่ได้เอา
วันนี้วันวันนี้จะไปเกี่ยวไหมครับวันนี้นี่
ไป
ไปอยู่ใช่ไหมอ๋อเทเลอร์ล่ะ
ก็เลยอยู่บ้าน
อ๋อ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวไปชม รถเกี่ยวข้าวกันครับวันนี้สักคลิป
ไหน แล้วเราติดเข้าไปเลย
ตัวเดินมันเสียบ่อยไหมครับรถเกี่ยวเนี่ย
ถามว่าเสียบ่อยไหม
อ่ะ
ถ้า เตอร์แตกเนี่ยไม่หลายทีก็ จะทิ้งมอเตอร์เข้าไป
อืม
หนักเลย
มามาสี่หาขั้นนี่มีขั้นหนึ่งสองขั้นเนี่ยเป็น
เออ
มา
ปีที่แล้วปีที่แล้วหนัก ปีสองปีสองปีเลยข้างเดียวอะ เตอร์แตกข้างเดียวไม่ไม่ได้ลง ที่ลงปีที่แล้วเนี่ย แตกแตก แต่เครื่องซักผ้าปัดตัว
<laughs> รอรถ เทรลเลอร์มารับตัวไปนะครับเกี่ยวงาน แปลงต่อไปครับทีนี้สองคันนะครับ
โอ้ยแม่
สองคันคู่กันก็ดีอย่างนี้นะครับเวลาที่คันไหนติดก็ช่วยกัน ดึงกันครับ
งานเลย
อ่ะโอเคครับคลิปนี้
เขาเคยมาอยู่ปีนึงแล้ว
ก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม
ทำงานกรุงเทพพักนึง
ตามใหม่คลิปหน้า
ไปฝั่งไหนเราทางนี้บ่
ไปนี่วะเฮ้า
มาที่นี่ ลมเบะ